สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้ก็พามาดูรุ้งกินน้ำกันนะครับโอ้สวยงามมากนะครับ รุ้งกินน้ำสวยงามมากเลยนะตอนนี้นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ในขณะที่ฝนหยิมนะครับก็เกิดปรากฏการณ์นะครับ รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นเลยนะครับตอนนี้ ก็สวยงามมากเลยนะครับในตอนนี้นะครับ นี่นะครับเป็นสายอะไรนะครับเป็นสายทางยาวเลยนะครับณตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็โอ้สวยงามมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดูสวยงามมากนะครับ นะครับในขณะที่ฝนฝนก็หยิมลงมานิดๆนะครับ แล้วก็มีรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับในตอนนี้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้จะเห็นชัดมากเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดูสวยงามมากๆเลยในตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับก็ตื่นตาตื่นใจในการดูรุ้งกินน้ำในครั้งนี้นะครับ นี่ครับ เห็นชัดมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็รุ้งกินน้ำก็เริ่มจะ เลือนลางหายไปแล้วนะครับในตอนนี้นะครับก็หายไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับฝนมัน ยังจะยิ้มณขณะนี้นะครับ
แต่ถ้าเราเดินไปมันก็ขยับไปเรื่อยๆเด้ล่ะ
ลองดูไปแล้วไม่ใหญ่ ทีแรกนะมันกินน้ำอยู่หน้าบ้านค่อยไม่ค่อยเดินไปมันไกลออกไปเรื่อยๆ
แม่มาต่อยพูดแล้วนั่นน่ะ แม่มาต่อยว่ากินน้ำอยู่หน้าบ้านมาแต่ก่อนเนาะลุงกินน้ำหน้าบ้าน
เขาบอกว่าสายรุ้งกินน้ำเนี่ยน้ำมันลดอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ แต่แต่ได้ยินคนโบราณว่า
มันกินน้ำ
ว่าถ้าเราเดินไปถึงตรงที่สายลุงจะได้ขันเงินขันทอง
โอ้
แต่เราเดินไปแล้วมันก็ไกลไปเรื่อยๆล่ะค่ะเนาะโพธิ ไม่ถึงสักที
ขันเงินขันทองก็จะเป็นแค่ความฝัน
ใช่นะคะ มันไม่ถึงสักทีได้ล่ะ เพราะว่าลองไปแล้วเดินไปหาสายลุงแล้วไม่ไม่ไม่มี
มันเป็นกุศโลสบายของคนแก่
ใช่เขา
กุศโลสบาย
เขาก็หลอกให้เราไปเนาะ
มันเป็นกุศโลสบายนะ
สบาย
ดูด้านนี้นะครับทุกท่านก็
ผมผมว่าต้องมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแล้วล่ะขี่ไปถึงจะถึง
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศสวยงามนะครับของลุงกินน้ำในตอนนี้นะครับ
ลุงนี่มันอยู่ทางอินเดียนั่นหรือเปล่าไม่รู้
นี่ก็เป็นบรรยากาศของ
แล้วก็ใกล้นะ
ไม่ใช่น้ำหวาน
แต่ถ้าไปไม่ไม่ถึง
หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านก็
อยู่ที่มุกดาหารเลยนะเนี่ย
ไม่แน่
ถ้าเราไปมุกมันก็จะไปเรื่อย
ก็เป็นบรรยากาศนะครับหมู่บ้านยูทูบเบอร์
ตอนนี้ก็ฮือฮานะฮะ
นะครับณขณะนี้นะครับ
ที่ฮือฮารุ้งกินน้ำนะอันรู้สึกว่า ตั้งแต่ผมมาทำยูทูบ
พี่อ้ำเป็น
สามครั้งแล้ว
โอ้โพธิเจอสามครั้ง
เจอสามครั้งแล้วตรงนี้ตลอดเลย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่สามแล้วค่ะ
ใช่ ในช่องผมถ่ายไว้อยู่ครั้งที่สาม
โอ้จ้า
นี่เจอตรงดีที่เดียวที่ที่เดิม
เดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่
เริ่มชัดแล้วเริ่มชัด
นี่ก็
วันนี้แม่ผู้ใหญ่เพิ่งเจอ
แล้ว
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศลุงกินน้ำ
มาที่สาม
นะครับ
ไม่ค่อยมีเหมือนกัน
กรุงเทพไม่ค่อยเจอเลยกรุงเทพ
นี่นี่เดี๋ยวทำมาถามเออทีซีบอกว่าในเมืองไม่ค่อยมีบอกคะ
แต่ตามบ้านนอกบ้านนาเงี้ยมี
โอ้
ผมไม่เคยเห็นเลย
แสดงว่าบ้านนอกบ้านนาเรายังเอ่อซื่อสัตย์หรือเปล่าเนาะ
ไม่เพราะว่ามันความชื้น ความชื้นของป่ามีผล
อ๋อความชื้นของป่าของเขาภูเขาเนาะ
นานมากเลยเนาะไม่หายสักทีเลย
แต่ในเมืองมันไม่มีความชื้น
มีแต่ความร้อน
โอ้มีหน้าเหรอเนาะ
ลุงกินน้ำไม่เกิดในที่ร้อนนะ
เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นชัดๆมันตรง
นี่นะครับ นี่นะครับลุงกินน้ำนะครับนี่นะครับ
ต้นนั้นเลยไปเราเดินไปดูไหม
โอ้โห ชัดเจนมากนะครับ
ชัดเจน
อุ้ยชัดมากเลยอ่ะ
ชัดมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับ
โอ้อย่าเอานิ้วชี้นะ ถ้าคุณเอานิ้วชี้คุณจะได้อมนิ้วคุณ
ผมอมแล้วล่ะอ่ะผมชี้ไปหลายรอบแล้ว
มาหาหนูนาบอก
ผมอยู่กับของ
เป็นอะไร
เขาบอกว่า
ต้องอมนิ้วตัวเอง
ถ้าเกิดว่าเราเอานิ้วไปชี้ลุงกินน้ำอย่างนี้เราต้องเอามือไปล้วงตูดเรา
ก็ชี้ไง ก็ชี้แล้ว
ล้วงเลยล้วงตอนนี้
หลวง
ตัวเองก็ชี้แล้วเมื่อกี้น่ะ
โอ้โห
อ่า
ไม่อย่างนั้นมือเราจะด้วน
ใช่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 จริงจริง
ถ้าเราไม่ทำแบบนั้น
ไม่ชี้เลย
ไม่ได้ชี้บอกใครชี้
ชี้ให้ชี้ล้วงตูดตัวเองเอออมเด้อ ห้ามชี้นะครับ
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่
ตูดตัวเอง
ทำไมชี้ต้องเป็นนิ้วนี้
พันแล้ว
เอานิ้วไหนก็ได้
นะครับ นี่ก็เป็นความสวยงามนะครับ ในขณะที่ลุงกินน้ำนะครับกำลังกินน้ำอยู่ณตอนนี้นะครับ
ชัดมากเลย
แล้วเสร็จแล้วถ้าเราไม่ทำเช่นนั้น เราจะมือด้วน
เคยแต่เห็นช้างนะครับ ไม่เคยเห็นลุงนะครับทุกท่าน
นี่นะครับ
จะบอกจะให้ผมจิ้มจิ้มคู่เลยใช่ไหม
ใช่ ก็สอง
โอ้โหงานนี้เลย
ลุงลุง
จิ้มคู่อย่างนี้ผมว่าฉีก
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
หรือเปล่า
อย่าลืมเอามาอมนะ
นี่นะครับ บนท้องฟ้านี่ครับก็เมฆฝนนะครับ
นี่เราเราเปลี่ยน
โอ้ฝนนะครับ
อมนิ้วคนอื่น
เมฆฝนกำลังมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศในตอนเย็นนะครับ ก็
ดูครับโอ้ชัดเจนมาก
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ แล้วก็อย่าลืมชมโฆษณาให้ด้วยนะครับ นะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการ สนับสนุนนะครับในการซื้อผลิตภัณฑ์ของชามาดิพีชนะครับ ผลิตภัณฑ์ของลีอาและก็ผลิตภัณฑ์ของกาแฟกกอกนะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกก็บอกนะครับ ว่าให้เครดิตกับต้นฮักกกอกนะครับ และ ลุงก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ ต้นฮักกกอกก็จะมีรายได้เพิ่มด้วยนะครับ ก็คือเป็นการสนับสนุนของต้นฮักกกอกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังจากที่ดูโฆษณาแล้วนะครับ ก็อย่าลืม ดูคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ สร้างรายได้ให้กับต้นฮักนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามาดูโฆษณารวมถึงการชมคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับและ
ซูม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 
ไม่ติดเลยว่าเอาหัวแอกเมื่อกี้เนี่ย
นะครับและและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มันลงที่บ้านกกตูม